ทุกคนไปหาเก็บผักกันไปลูก มะละกอยังไม่สุกเลยอ่ะ ไปดูซิว่ามีอะไรที่จะเก็บได้กุ๊กกูตื่นแต่เช้าเลย
บ้าง
สตรอเบอรี่ยังไม่เป็นลูกเลย มีแต่ใบงามๆไม่มีลูกเลยค่ะทุกคน
พายุมาแล้วพายุมาแล้วหามามี พายุมาหามามีแล้ว
เด็กๆไป เดี๋ยวไปดูอีกด้านนึงว่ามีอะไรให้เก็บได้บ้างมาทำกับข้าวตอนเช้า มะเขือเทศ มะเขือเทศกำลังออกดอกค่ะ กำลังออกดอกยังไม่เป็นลูก อ๋อเป็นแล้วลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆกำลังน่ารักเลยค่ะ มะเขือเทศนี้ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรค่ะ พอดีมีเมล็ดก็เลยลองเอามาเพาะดู เดี๋ยวก็จะรู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรนะคะทุกคน
ข้างในนี่อะไรเนี่ย ฮะ มีอะไรอยู่ข้างในไหมไม่
มาดูแปลงสลัดกันดีกว่าค่ะ
อันนี้ผักสลัดอิตาลีค่ะ ต้นใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึง นี้ red oak นะคะทุกคน
สวยไหม สวยเนาะ พูดเองเออเองค่ะ อีอี <laughs> ไปดูด้านนู้นกันต่อดีกว่าทุกคน
เป็นแมลงเขียวๆเนี่ยแมลงเต่าทองมรกต
ไปไหนกันคะ เด็กๆ เด็กๆจะไปไหนกันคะ โน่นเห็นแล้วแวบๆมะเขือเทศกำลังจะสุก เดี๋ยวเก็บมะเขือเทศดีกว่า ทุกคน เก็บมะเขือเทศไว้ทำส้มตำดีกว่าเนาะ กำลังสุกเลย เก็บมะเขือเทศแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูถั่วพูฝั่งโน้น ว้าว พระอาทิตย์กำลังขึ้น เจอแล้วค่ะ สรุปคือเก็บถั่วพู เก็บมะเขือ เก็บมะเขือเทศ เก็บผักสลัด ไปทำผัดรวมมิตรดีกว่านะคะทุกคน เช้านี้ง่ายๆนะคะ ก็เรามีอะไรเราก็กินตามนั้นเนาะ โอเคค่ะ มีอาหารเช้าแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ดูกันเพลินๆไปก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บผักต่อกันนะคะทุกคน ใครดูจบขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป รอเล่นค่ะทุกคน ใครจะดูจบหรือไม่จบก็ขอให้ร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ทุกคน ทุกคนทั่วหน้าเลยนะคะทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ อย่าลืมดูให้จบล่ะ